สวัสดีครับ วันนี้ ก็ มาลงในอ้อยคือเก่าครับพี่น้อง วันนี้ผมจะมาบอก เทคนิคการหาค่าปุ๋ยให้อ้อย โดยที่เฮา สิบ่ได้ลงทุนอย่างไรนะครับ ก็คือการปลูกแตงโมนะครับผม แตงโมในร่องอ้อย เพื่อที่จะเอาแตงโมไปขายนะครับ เราซื้อปุ๋ยมาใส่อ้อยครับพี่น้องมาเบิ่ง แตงโมผมกำลังเป็นหมากนะพี่น้อง นี่ <coughs> เราจะปลูก ข้างๆกับป่าอ้อยครับ เห็นปะ มาเบิ่งพี่น้อง <coughs> เป็นลูกแล้วเลยครับ เป็นลูกแล้วแตงโม ครับ คือเขาจะปลูกช่วง เริ่มแต่เอาอ้อยลงดินนะครับ เริ่มปลูกอ้อยเขาก็ เอาแตงโมมาปลูกเลยครับ ปลูกเลยพี่น้อง บ่ได้หัวน้ำด้วยนี่ มันสิอาศัย ปุ๋ยและน้ำหมอกอยู่น้ำดินเนาะครับ เบิ่ง ลูกใหญ่เลยพี่น้องกำลังสีใหญ่เนาะ ลูกใหญ่ก็มีครับ แบบลูกใหญ่ๆเลยก็มี เขาก็สินำแตงโมนี่ไปขาย อาจจะได้ 5-6 พันเนาะมันก็บ่ได้หลายเนาะพี่น้องแต่ว่า เขาก็ได้ส่วน ที่สิไปลด ต้นทุนในการเฮ็ดอ้อยนะครับนี่ เห็นปะ นี่คือแตงโมนะครับ ที่ผมจะ นำไปขายอยู่ที่ร้าน ได้4-5,000หรือบางที อาจจะได้หลายกว่านั้นก็ไม่รู้นะครับ ต้องรอกัน นี่บ่ได้เฮ็ดหยังเด้ปลูกทิ้งไว้เลยพี่น้อง เขาก็นำ เงินที่ขายแตงโมนี่ไปซื้อปุ๋ยมาใส่อ้อยนะครับ อันนี้คือเกษตรแบบลดต้นทุนอีหลีครับ เนาะเห็นปะหลายได้หน่วยมันพุ่น แตงโมกำลังใหญ่ นะ ผมปลูกอยู่ที่ หาคลองอ้อยนะครับ นี่ มันก็ได้ประโยชน์อีกแบบนึงนะครับ การที่เขาสิได้เงินไปซื้อปุ๋ย ก็มีหลายวิธีนะครับ เขาก็สิบ่อยากเพิ่มต้นทุน เขาก็ปลูกแตงโมนะครับขายช่วงเดือน มีนาเมษาช่วงหน้าแล้ง หน้าร้อนนี่ ขายดีได้ช่วงนั้นเพราะว่ามันเฮ็ดยากแตงโม เนาะ เห็นปะ ครับ พี่น้องต้องไปปลูกเด้อ เพราะว่าคนที่เคยปลูกอ้อยเพิ่นบอกผมว่าต้องปลูกแตงโมเลย ที่น้ำรองอ้อยนะครับแต่ว่า ขายแตงโมต้องค่อยไปซื้อปุ๋ยมาใส่อ้อย นะครับ หามันได้จะหา6,000อยู่พี่น้อง เนาะขายก็ ทั้งแจกทั้งแลกทั้งแถมไป ครับนี่ก็เป็นอีกเคล็ดลับนึงนะครับสำหรับ ชาวไร่อ้อยนะครับเพื่อจะอยากลดต้นทุน ปลูกไว้กินเองก็ได้ปลูกไว้ขายก็ได้ คือแตงโมไม่ได้ฉีดยาครับปล่อยธรรมชาติเนาะมันอาจสิบ่งามเนาะ <laughs> ไม่ได้ฉีดหยังเลยฮอร์โมนก็ไม่ได้ฉีด อาศัยฮอร์โมนขี้หมูทางอ้อยตอนผมมาฉีดอ้อย ฉีดไปน้ำเขาแล้วครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องเพื่อนๆครับผมขอบคุณครับ